ถ้าไม่อร่อยคงไม่มารีวิวอีกรอบแน่ๆนี้จีก็จะมารีวิวต๊อกชีสรสจาจังของมิสเตอร์เคบอกเลยว่าทำง่ายมากเพราะว่าเขามีวิธีสอนการทำอย่างละเอียดเรามาเริ่มทำกันเลย
ครั้ง ปะ
ขั้นตอนแรกจีก็จะต้มน้ำสะอาดให้เดือด จากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสแล้วก็คนให้ละลายผงละลายหมดแล้วจีก็จะใส่แป้งต๊อกกับออมุกลงไปเลย
พอ
ถ้าใครกังวลว่าของจะสดไหมจีขอ confirm เลยนะว่าสดมาก เพราะว่าเขาใส่เจลรักษาอุณหภูมิมาในซองด้วย พอใส่ทุกอย่างครบหมดแล้วจีก็จะราดซอสลงไป จากนั้นก็ผัดให้ซอสข้นเหนียวแล้วก็แป้งต๊อกนิ่มลงเลยนะ คือตอนนี้กลิ่นซอสกับกลิ่นออมุกอะหอมสุดๆเลย ขั้นตอนสุดท้ายจีก็จะโรยงาขาวลงไปให้ทั่วๆแบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วป่ะไปชิมกัน ครั้งที่แล้วอร่อยยังไง ครั้งนี้ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมอ่ะทุกคนที่แล้วชิมรสโรเซ่ไปรอบนี้ก็มาชิมรสจาจัง
รอบ
คือเขาอร่อยกันคนละแบบเลยนะใครอยากกินอาหารเกาหลีแต่ไม่อยากสิ้นเปลืองหรือไปนั่งที่ร้านอาหารจีแนะนำแบรนด์มิสเตอร์เคเลยนะ
นะ
ของอร่อยเขาเยอะจริงๆ จีรู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยคุณภาพอาหารเขาดีเลยนะ แล้วเขาก็ใส่ใจทุกรายละเอียดเลย แล้วราคาคือถูกกว่าไปนั่งกินที่ร้านอาหารแน่นอนอ่ะทุกคน
เลย
อ่าแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งความใส่ใจของแบรนด์มิสเตอร์เคเขาอาจจะแถมกิมจิหัวไชเท้าให้ทุกออเดอร์เลย
คือ
ของอร่อยขนาดนี้ต้องลองสั่งไปชิมแล้ว ถ้าใครสนใจต๊อกชีสสามารถจิ้มที่ตะกร้าได้เลย จีปักพิกัดไว้ให้แล้ว